และนี่คือความรู้สึกที่คุณได้ฟังเพลง Polygon ของคนในแก๊งทุกคนพร้อมกัน
โอ้ ชิ ฟังไม่รู้เรื่องแล้ว Rika ใจ โอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วหูไปหมดแล้ว หูไปหมดแล้วหูไปหมดแล้ว หูไปหมดแล้วเลยกาหูไปหมดแล้วไปหมดแล้วไปหมดแล้ว หูไปหมดแล้วทำไม่เป็น เดี๋ยวนะทำไม่เป็น ตายก่อน <laughs> จริง